สวัสดีครับ ตอนที่แล้วผมได้ทำการสอนเรื่องการนำเข้าแล้วก็ตรวจสอบ 43 แฟ้ม ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาดูวิธีการตรวจสอบ 43 แฟ้มอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือแบบรวมกันนะครับ หมายความว่าอย่างไรนะครับ หมายความว่าเมื่อเรานำ 43 แฟ้มมานำเข้าหลาย ๆ ไฟล์มากขึ้นนะครับ ก็จะมีการตรวจสอบในภาพรวมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับ เปิดโปรแกรมเหมือนเดิมนะครับ ตอนที่แล้วที่เราสอนไปคือการนำเข้า 43 แฟ้มในหน้าจอนี้นะครับ แต่เมื่อเรานำเข้า มากกว่า 1 ไฟล์ขึ้นไปนะครับไฟล์ที่ 2 ไฟล์ที่ 3 ก็จะมีการ ข้อมูลนะครับในแต่ละแฟ้มก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ การตรวจสอบบางครั้งก็จำเป็นจะต้องทำการตรวจสอบข้าม ไฟล์ที่นำเข้านะครับ เราจึงมาใช้เมนูตัวนี้แทนนะครับ ก็คือเมนูตรวจสอบข้อมูลนะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาหน้าจอจะเป็นแบบนี้นะครับนะ ก่อนอื่นให้เราติ๊กไปที่ตัวนี้ก่อนนะครับ ตรวจสอบทั้งหมด โปรแกรมก็จะแสดงข้อมูลนะครับ ไฟล์ ข้อมูลของ ที่เรานำเข้านะครับ ในแต่ละแฟ้มของ 43 แฟ้ม นะ อันนี้ไม่ได้แยกไฟล์นะครับในการนำเข้านะครับ จะรวมจะแสดงให้เห็นรวมเลยว่าในแต่ละแฟ้มของ 43 แฟ้มเนี่ยมีข้อมูล นำเข้ามาแล้วเท่าไหร่นะครับ วิธีการใช้งานหน้าจอนี้นะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังแต่ละส่วนนะครับ ส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นการดูข้อมูล นะครับที่ทำการนำเข้าทั้งหมดนะครับ เมื่อเราคลิกไปนะครับ โปรแกรมก็จะแสดงนำเข้าทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็แสดงเฉพาะข้อมูลที่ยังไม่ผ่านนะครับ เราสามารถจะเลือกดูแบบไหนก็ได้นะครับนะ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือเป็นเรื่องของการ ดูช่วงเวลาที่เราจะเลือกในการตรวจสอบข้อมูลนะโดยดูจาก d update ของตัวข้อมูลนะครับ ถ้าเราโปรแกรมจะ default ว่าเป็น 1 เดือนย้อนหลังหมายถึงว่าอาจจะตรวจเฉพาะข้อมูลที่มีการ บันทึกนะครับ หรือว่าแก้ไขในช่วง 1 เดือนย้อนหลังมานะครับ แต่ถ้าเราต้องการจะตรวจสอบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เราก็ติ๊กไปที่ตัวนี้นะครับ สำหรับส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนให้เราเลือกว่า เราจะตรวจแฟ้มไหนบ้าง หน้าจอนี้จะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะเลือกตรวจเฉพาะบางแฟ้มได้นะครับ เช่นสมมุติว่าเราต้องการตรวจเฉพาะ แฟ้ม address นะครับ เราก็ติ๊กเฉพาะที่แฟ้ม address ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการจะตรวจทั้งหมดนะครับ เราก็ติ๊กไปแบบนี้ นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการที่จะตรวจสอบกี่แฟ้มนะครับ ส่วนปุ่มตัวนี้นะครับ จะใช้ในกรณีที่มีการแจ้งว่ามีการเปลี่ยนเงื่อนไข ในการตรวจสอบข้อมูลนะครับ เราถึงจะมาติ๊กตัวนี้เพื่อที่จะให้โปรแกรมเนี่ยตรวจข้อมูลใหม่ทั้งหมดนะครับนะเดี๋ยวเราจะเอาออกก่อนแล้วกันนะครับ เราจะเลือกเป็นทั้งหมดนะครับนะเราทำการลอง เดี๋ยวผมจะทำการลองตรวจสอบแค่แฟ้มเดียวก่อนนะครับ เช่น address นะครับ เราก็ติ๊กไปนะครับ เมื่อทำการตรวจสอบก็จะเห็นว่าโปรแกรมก็จะตรวจสอบแค่แฟ้มเดียวนะครับ แต่ถ้าต้องการจะตรวจใหม่ทั้งหมดนะครับ อย่างนี้เราก็ติ๊กไปทั้งหมด แล้วก็ให้โปรแกรมดำเนินการตรวจสอบนะครับ โปรแกรมก็จะทำการตรวจสอบข้อมูล ทั้งหมดของเรานะครับ ทั้งหมดก็คือข้อมูลที่อยู่ในแต่ละ แฟ้มนะครับของ 43 แฟ้มที่เราเอามานำเข้าไม่ว่าจะนำเข้าไปกี่ไฟล์ก็ตามนะครับนะอันนี้ก็ระบบก็กำลังดำเนินการตรวจสอบ ให้นะครับ อันนี้ก็ทำการ ตรวจสอบข้อมูล เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราเลือกตรวจแบบทุกไฟล์นะครับ กดตกลงไป ในหน้านี้การดู Error ก็จะคล้ายๆกับหน้าการตรวจแยกไฟล์นะครับ เราสามารถจะคลิก ตรงนี้ไปนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการแจ้งว่ามี Error นะครับต่างๆเนี่ยจำนวนเท่าไหร่นะครับรายละเอียดของ Error ว่าเป็นการตรวจ field ไหนเช่นเดียวกันนะครับ เช่นตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็นว่านี่เป็นการแสดงให้เห็นนะครับว่ามัน error เรื่องอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราดับเบิลคลิกขึ้นมาดูนะครับ โปรแกรมก็จะแสดงข้อมูลรายละเอียด ให้ในแต่ละ error นะครับ ว่าเป็น error ที่ record ไหนยังไงนะครับ นี่ก็จะแสดงให้เห็น ข้อมูลที่ error ในแต่ละเรื่องนะครับ เราสามารถจะดับเบิลคลิกขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็จะแสดงรายละเอียด เช่นเดียวกันนะครับ ว่าเป็นการตรวจสอบนะครับ field ไหนนะครับ error เรื่องอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้งานนะครับ การตรวจสอบข้อมูล 43 แฟ้มในภาพรวมทั้งหมดหมายถึงว่าไฟล์ทุกไฟล์ที่เอามานำเข้านะครับ ก็จะมาถูกตรวจสอบรวมในหน้านี้นะครับ